ทมนเขียวสกีเต้่่า่ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะแล้วก็ให้กำลังใจนุ่นนะคะนุ่นชาวส่วนญี่ปุ่นนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ